ทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกจุกแน่น ทั้งๆที่ไม่ได้กินอะไรเยอะ อาจจะเป็นเพราะแบบขึ้นเครื่องบินแล้วก็ความดันอากาศบนเครื่องเนาะทำให้รู้สึกแน่นแล้วก็แบบจะอ้วก
อืมอืม มันแบบสีหวานหวาน ใจเย็นเด้อจ้า บางทีมันก็บ่ได้หลายแรงไปดอกบางเล่า <laughs> โอ้ย เราอยากอ่อนซื่อๆบ่มีหยังดอก
โอ้ยเขาปิดโป๊ะปะ
เอาแล้วตัวเองไม่อยากอ้อนเหรอ
ผู้ใดสิไม่อยู่ อ้อนอยู่แต่ว่ามันก็เป็นจริง
นั่นเห็นไหม ก็รู้อยู่ เดี๋ยวก็ดีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเขาน้องลงไปเอายาละ
อ๋อไม่ไหว ไม่ไหว
โอ้ย แพ้ท้องเหรอลูก ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแม่
แต่ลูกอยากอ่านอยู่นะว่าแบบอาการ ถ้าสมมติว่าแม่ไม่อยู่ยังไงอาการมันเป็นยังไง
เข้าใจครับ
ได้บวนวันนี้ ไปอัดรายการจะเป็นยังไงเนาะ นอนไม่หลับสามวัน
ไม่
คิดถึง เจ้าของมาคิดติ
คิดถึงอยู่กับไปเฮ็ดงานเนาะ
เอ้าเจ้าว่าข่อยงอแงติ
<laughs> เอาหัวเมียบอก
บ่ข่อยน่ารัก
เฮ้ย ถ้าเราเห็นมุมกล้องตรงนี้มันก็จะเหมือนเราอยู่สองคนนะคะ แต่จริงๆอ่ะเรามีทีมงานกันอยู่เป็นสิบ <laughs> ถ้าทุกคนดูในมุมกล้องอ่ะมันจะมีเหมือนเรามีอยู่สองคนอ่ะแต่จริงๆก็มันไม่ใช่นะเราอยู่กันเป็นสิบเลย